นะคะเรามาที่ Caviar ซูเปอร์มาร์เก็ต and Restaurant นะคะ หุยตอนนี้มีอะไรกินบ้างอะคะ ขอแนะนำหน่อยนะครับ อุ้ยตอนนี้สั่งไข่ด้วยไม่ใช่หรอ ขอกินไข่หน่อยได้ไหม ขอกินไข่หน่อยข้าเป็นทหารต้องกินไข่เยอะๆโอ้ได้ไข่ต้มมาแล้วอุ้ยเจ๋ง ตัวนี้มีอะไรอะ
แม่
มาโพนี่มีช็อกโกแลตแล้วก็ candy
โอ้มีต้นไม้ปลูกตรงนี้
โอ้แล้วก็ปลูกต้นไม้ด้วยนะ ที่ร้านมีอะไรบ้างเนี่ย มีนกด้วยอ่ะ มี candy เลย เฮ้ย นี่มันอะไรหมวกเหมือนพ่อมดเลยอะ
นี่มันพอมด
พ่อมดกินกุ้งเหรอ อะไร
พ่อมดกินกุ้ง
อ๋อเจ๋ง หุย สุดๆไปเลย
โอ้